สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดินเล่นยามเช้าตั้งแต่ตักบาตรเสร็จนะคะ ตักบาตรเสร็จตื่นตีห้า ตักบาตรพระสองร้อยรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปเดินดูชมตลาดหลวงพระบางยามเช้าข้างๆพระราชวังลาวหลวงพระบางนะคะ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจเมืองเป็น
ฮะ
นั่งไหมล่ะ
ความงดงามมากแล้วเป็นความสวยงามมากเลยจริงๆนะคะท่านผู้ชม
เออกาแฟ
นี่
ตรงมุมเขาเปิดหรือยังนอกตรงตรงมุม
ค่ะเห็นไหมข้างหลังสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม วันนี้ yasothara นะคะ จะมาหาเนื้องอกอยู่ที่
เนื้อเนื้อคู่ค่ะ
สปปลาวนะคะ
เนื้อคู่เนื้อคู่
มาหาเนื้องอกเหรอ
เราอย่าไปฟังเสียง
เขาพูดทางการนะ
อันคร่ำครวญของบุคคลผู้ไม่หวังดีนะคะกับคลิปของเรา
เสียงอันห้องครัว
อันนี้นะคะก็จะมาหาคู่นะคะพอดีตอนนี้ยังหาไม่เจอจะได้กลับบ้านนอกอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก็เจอค่ะ
จากฝั่งไทยจะไปฝั่งเขมรแล้วค่ะต่อไปนี้
มา มาคนเดียวกลับคนเดียว หลวงพระบางมา
จะได้กลับเขมรโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ ยังไม่มีคนติดตามเลยค่ะ ใครโสดอยู่แถวนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ท่านเป็นด็อกเตอร์ผู้มีความรู้ความสามารถนะคะ แต่ไม่มีความสามารถเรื่องเดียวค่ะ ฉุดผู้ชายไม่อยู
ความรัก ความรักแล้วก็เรื่องผู้ชาย
่
ตายแล้ว
ไม่เก่งเลย
บกพร่องมาก
บกพร่องมากเรื่องนี้
บุกพอง
ไม่มีประสบการณ์ ไม่ได้เรียนรู้เลย
ค่ะค่ะ
ต้องไปเรียนเพิ่มหรือเปล่าอีกใบหนึ่ง
ค่ะหลักเปิดโดยด็อกเตอร์หนึ่ง
เออ เอาด็อกไปก่อน
ด็อกเตอร์หนึ่งค่ะอาจารย์ด้านศาสตร์ด้านการเรียกคู่คืนแต่วันหนึ่งมีคนลงเรียนเขารวยเลยแหละ
ใช่ ทั่วโลกเลยนะศาสตร์เนี้ย
อืม เนี่ย
มดดำมันนะ
เออ
<laughs> หมอ
เดี๋ยวนะตอนเรา
เอาทุกอย่าง
หมอหนึ่ง
มาก็มีร่มมีอะไรอยู่
จิตจิตวิทยาก็เอาการจัดการบริหารจัดการเอาหมดทุกอย่างก็ลงคือแสนหนึ่งเองต่อคนโอ้ยลงร้อยคนอีกหนึ่งทะลุเลย
แสนหนึ่งต่อคน มันไม่ใช่นะ ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะ อินเตอร์ เปิดหลักสูตรอินเตอร์ด้วย
อืม เปิดอบรมที่ลาวระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
เออ
อาจารย์จะบินมาหลวงพระบางนะคะ
เออ คนที่ลาวก็จะมาเรียนกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะ
เออเออเออ
เขาบอกว่ากูไม่อยากเอาคืนกูจะเอาอันใหม่
เช่าเช่ารถ
โอ้
ถ่ายกับทายยังชนนะ
อืม
นั่นไงเปิดเลย
เออเดี๋ยวเออ
ยังบ่มีถึงจำปาอยู่บ่
นั่งอยู่นี่ข้างหน้านี่เดี๋ยวกาแฟแล้วถูกคนนี้แล้วก็นั่งในล็อบบี้โรงแรมนั่นแหละ
เราไป อ๋อ ไปในห้องเรากับกาแฟเขาก็มีตัวเนาะ
เออ
กาแฟก็มีในห้องเราอะ
แต่
อืมแม่น้ำโขงตรงนี้เองก็ไม่ได้เดินไป
สุดอาจารย์เป็นไงกันใช่ไหม รูม